พระไตรปิฎกเป็นพุทธพจน์มากน้อยเพียงใด ถ้าจะถามว่าพระไตรปิฎกเป็นพระพุทธพจน์มากน้อยเพียงใด ตอบได้ทันทีเช่นเดียวกับกรณีพระอภิธรรมปิฎกว่า พระไตรปิฎกไม่ใช่พระพุทธพจน์ทั้งหมด แต่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า ผู้ศึกษาย่อมทราบดีว่าพระไตรปิฎกไม่ใช่คำพูดของพระพุทธเจ้าทั้งหมด มีหลายสูตรที่เป็นเทศนาของพระเถระผู้ใหญ่บางรูป บางส่วนเป็นภาษิตของเทวดาที่พระพุทธเจ้าทรงรับรองว่าเป็นสุภาษิต เฉพาะสูตรในทีฆนิกาย สามสิบสี่ สูตร มีสูตรที่เป็นคำพูดของสาวกไม่น้อยกว่าห้าสูตร ไม่จำต้องพูดถึงนิกายอื่นๆ ซึ่งมีอยู่เป็นจำนวนมาก แม้พระสูตรซึ่งเป็นเทศนาของพระพุทธเจ้าเอง ก็มีถ้อยคำของผู้รวบรวมประหัวประท้ายด้วย เช่น พระสูตรนี้พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่ใคร ที่ไหนมีเนื้อหาว่าอย่างไร หลังจากแสดงธรรมจบแล้วได้ผลอย่างไร ส่วนที่ถือว่าเป็นคำพูดของพระองค์ ก็คือตรงที่เนื้อหาสาระของพระสูตร แม้กระนั้นก็ตาม ก็เป็นการยกหรือคัดลอกข้อความ ซึ่งผู้ที่ยกหรือคัดลอกมา อาจจำมาผิดพลาดจากที่ตรัสจริงๆก็ได้ แต่สาระยังคงอยู่ครบ เฉพาะพระอภิธรรมปิฎกนั้น หลักฐานแบ่งชัดแล้วว่าไม่ใช่คำพูดของพระพุทธเจ้า ถ้าคำว่าพระพุทธพจน์หมายถึงคำพูดจริงๆของพระพุทธเจ้า พระไตรปิฎกก็ไม่ใช่พระพุทธพจน์ทั้งหมดดังกล่าวมา แต่ถ้าหมายถึงว่าเป็นคำสอนของพระพุทธองค์หรือไม่ ไม่น่าจะมีเหตุผลใดที่จะปฏิเสธว่าไม่ใช่ เพราะวิธีตัดสิน พระพุทธเจ้าทรงวางหลักการตัดสินพระธรรมวินัยแปดประการไว้แล้ว หลักตัดสินพระธรรมวินัยแปดประการ ธรรมะเหล่าใดเป็นไปเพื่อ หนึ่ง วิราคะ คลายความกำหนัด ไม่ติดพัน ไม่ใช่เพื่อความกำหนัดย้อมใจ การเสริมให้ติด สอง วิสังโยคะ หรือวิสังโยค ความหมดเครื่องผูกรัด ความไม่ประกอบทุกข์ ไม่ใช่เพื่อผูกรัดหรือประกอบทุกข์ สาม อปัจจยะ ความไม่พอกพูนกิเลส ไม่ใช่เพื่อพอกพูนกิเลส สี่ อปิชตา ความมักน้อย ไม่ใช่เพื่อความมักมาก ห้า สันตุฏฐี ความสันโดษ ไม่ใช่เพื่อความไม่สันโดษ หก ปวิเวก ความสงัด ไม่ใช่เพื่อความคลุกคลีอยู่ในหมู่ เจ็ด วิริยารัมภะ การประกอบความเพียร ไม่ใช่เพื่อความเกียจคร้าน แปด สุภรตา ความเป็นคนเลี้ยงง่าย ไม่ใช่เพื่อความเลี้ยงยาก ธรรมะเหล่านี้พึงรู้ว่าเป็นธรรม เป็นวินัย เป็นสัตถุศาสตร์ คือคำสอนของพระศาสดา ตรงข้ามจากนี้ไม่ใช่ธรรมะ ไม่ใช่วินัย ไม่ใช่สัตถุศาสตร์ ศาสตราจารย์แสงจันงามให้เหตุผลที่พระไตรปิฎกยังคงเป็นพระพุทธพจน์ไว้สี่ประการดังนี้ หนึ่ง ตามธรรมเนียมอินเดียนั้นการถ่ายทอดเรื่องราวทางศาสนาด้วยปากไม่ใช่ทำอย่างสุกเอาเผากิน แต่กระทำด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่งและด้วยความเคารพอย่างสูงไม่ให้ข้อความใดๆผิดแผกไปจากเดิม ไม่เฉพาะข้อความเท่านั้นที่ต้องระมัดระวัง แม้การออกเสียงคำต่างๆก็ต้องให้ถูกต้องตามอักขระฐานกรอย่างเคร่งครัด ต้องจำได้ขึ้นใจอย่างถูกต้องทั้งอรรถะและพยัญชนะ เฉพาะอย่างยิ่งในศาสนาฮินดูนั้น การออกเสียงคำว่าโอมคำเดียว อาจารย์อาจใช้เวลาหลายวันในการสอนศิษย์ให้ว่าได้ถูกต้อง วิธีการศึกษาทางพุทธศาสนาซึ่งได้รับอิทธิพลจากธรรมเนียมพราหมณ์ ก็คงจะเอาใจใส่ในการศึกษาถ่ายทอดอย่างระมัดระวังเช่นกัน สอง ข้อที่ว่าอาจารย์บางท่านอาจแทรกมติของตนลงในสูตรบางสูตรแล้วอ้างว่าเป็นพุทธพจน์นั้นอาจเป็นไปได้แต่คงมีน้อยที่สุด เพราะพระสาวกผู้คงแก่เรียนทั้งหลายย่อมมีความเคารพบูชาในคำสอนดั้งเดิมอย่างสูงไม่กล้าอ้างคำพูดของตนว่าเป็นพุทธพจน์ไม่กล้าถอนพุทธพจน์ดั้งเดิม ดังเราจะเห็นได้ว่าพระสูตรส่วนมากมีสาระสำคัญหรือเนื้อหาแท้ๆเพียงเล็กน้อย แต่มีคำบรรยายซ้ำๆซากๆมากมายตามสำนวนนิยมสมัยนั้น พระสูตรที่มีความยาว สามถึงสี่ หน้าถ้าจะสรุปเอาเฉพาะเนื้อหาแท้ๆจะเหลือเพียงครึ่งหน้าเท่านั้น แม้กระนั้นพระอาจารย์ทั้งหลายก็ไม่กล้าตัดทอนคงจำสืบๆกันมาอย่างนั้นด้วยความเคารพ สาม ตามประวัติการสืบอายุพระพุทธศาสนานั้น ปรากฏว่าได้มีการทำสังคายนาชำระพระธรรมวินัยเป็นครั้งคราว การสังคายนาก็หมายถึงการประชุมพระเถระผู้จำพระธรรมวินัยได้ แล้วให้พระเถระรูปใดรูปหนึ่งสวดพระธรรมวินัยเท่าที่ตนจำได้ต่อที่ประชุม ขณะนั่งฟังพระเถระอื่นๆก็คิดเทียบเคียงกับข้อที่ตนจำได้ ถ้าได้ฟังข้อความใดผิดแผกออกไปก็ทักท้วงขึ้น เมื่อมีผู้ทักท้วงประธานในที่ประชุมก็ขอให้องค์อื่นๆสวดสูตรนั้นตามที่ตนได้เรียนมา ที่ประชุมจะพิจารณาถกเถียงกันหลายแง่หลายมุม ในที่สุดก็มีการลงมติเสียงข้างมากว่าข้อความนั้นถูกต้องข้อความนี้ผิด ขอให้พระสงฆ์ทั้งปวงยึดถือตามข้อความที่ถูกตัดข้อความที่ผิดออกซะ แล้วสงฆ์ทั้งหมดก็สวดขึ้นพร้อมกันเพื่อยืนยันข้อความที่ถูกต้องนั้นอีกครั้งหนึ่ง หลังจากการทำสังคายนานั้นแล้ว พระเถระทั้งหลายก็นำเอาข้อความซึ่งที่ประชุมรับรองนั้นไปสอนศิษย์ต่อไป วิธีสังคายนาจึงจัดเป็นการกำจัดมติของเกจิอาจารย์ได้เป็นอย่างดี สำหรับคำว่าสังคายนา แยกออกเป็นคำว่าสังแปลว่าพร้อมกัน บวกคายนาแปลว่าการสวด สี่ เหตุผลประการสุดท้ายยืนยันว่าพระไตรปิฎกส่วนใหญ่เป็นพุทธพจน์ คือ เนื้อของพระไตรปิฎกลงรอยกันเป็นอย่างดีมีจุดประสงค์แน่นอนมีวิธีการปฏิบัติเพื่อให้บรรลุจุดประสงค์นั้นอย่างแจ่มแจ้งชัดเจน แม้จะมีความคิดบางอย่างซึ่งส่อแสดงว่าไม่ใช่พุทธพจน์แทรกอยู่บ้าง ก็หาทำให้พระไตรปิฎกเสียเอกภาพแต่อย่างใดไม่ คุณสมบัติเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าคำสอนส่วนใหญ่ในพระไตรปิฎกมีแหล่งกำเนิดมาจากบุคคลคนเดียวกันคือพระพุทธเจ้า แม้จะมีวาทะของพระสาวกหรือมติของอาจารย์รุ่นหลังแทรกอยู่อย่างแนบเนียน ก็เป็นแต่เพียงคำอธิบายขยายความของพระพุทธพจน์ให้แจ่มแจ้งขึ้น ไม่มีวาทะใดเลยที่ทำให้ผู้ศึกษาเข้าใจไขว้เขวไปจากจุดมุ่งหมายและวิธีการปฏิบัติแบบพุทธแท้และดั้งเดิม ในเทศนาเรื่องเพชรในพระไตรปิฎก ท่านพุทธทาสภิกขุ มองเห็นว่าในพระไตรปิฎกยังมีส่วนที่ไม่ใช่พุทธพจน์อีกมาก ถ้าคิดเทียบเปอร์เซ็นต์ของส่วนที่ควรตัดออกสำหรับนักศึกษาทั่วไป ควรตัดออก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับนักวิทยาศาสตร์นักศึกษาโบราณคดีครูบาอาจารย์ชั้นเลิศแล้ว ควรตัดออกได้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่ควรตัดออกคือเรื่องเกี่ยวกับไสยศาสตร์ เช่นเรื่องราหูจับอาทิตย์ราหูจับจันทร์ ข้อความที่เป็นไปในลักษณะสัสสตทิฏฐิเป็นตัวเป็นตนเป็นคนคนเดียวเวียนว่ายตายเกิดอันเป็นลักษณะทิฏฐินอกพุทธศาสนา และในขั้นสุดท้ายพระอภิธรรมปิฎกทั้งหมดควรตัดออกด้วย ทีนี้ที่เหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มาเลือกเฟ้นได้โดยง่าย พบเครื่องขุดเพชรแล้วก็ขุดเพชร พบเพชรที่เรียกว่าหัวใจของพระไตรปิฎกคือเพชรเม็ดเดียวได้แก่หลักคำสอนและวิธีการปฏิบัติและผลของการปฏิบัติที่ว่า สิ่งทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น สำหรับท่านพุทธทาสภิกขุ เครื่องชี้บ่งว่าเป็นพุทธพจน์หรือไม่ของพระไตรปิฎก ไม่ได้อยู่ที่ข้อความนั้นๆเป็นคำพูดของพระพุทธเจ้าหรือไม่ หากอยู่ที่สาระของคำสอนนั้นๆเป็นหลักปฏิบัติเพื่อความดับทุกข์ได้จริงหรือไม่